นี่บริเวณหน้าวัดนะครับญาติโยมโหนี่ฮะไม่แพ้ตำบลอื่นเลยยาวเป็นกิโลเลย7 โมงเช้าน่ะ นี่ฮะ นี่นั่งรอหลวงตาส่งหลวงตานะฮะรอถวายน้ำครับรอถวายน้ำรอถวาย เครื่องดื่มพวกดมพวกนี้ฮะ วัดอะไรเนี่ยวัดอะไรไม่เห็นมีป้ายเลย
วัดแสงจันทร์ค่ะ
วัดแ
วัดแสงจันทร์ค่ะ
สงจันทร์
ค่ะ
ครับผมอยู่ในตำบล
โคกสง่าค่ะ
โคกสง่าครับนี่ฮะญาติโยมครับมานั่งรอถวายหลวงตาอยู่
ค่ะ ค่ะ
หลวงตามาแล้วครับหลวงตามาแล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ครับ นี่ฮะให้ดูบรรยากาศครับ ตรงหน้าวัดแสงจันทร์ครับ อำเภอโคกตำบล โคกสง่านะฮะหมู่บ้านโคกสง่า ตำบลนะตำบลโคกสง่าใช่ไหม ใช่ไหม ตำบลโคกสง่าไหม
จ้ะ
จ้าขอบคุณครับ
โคกสง่า
นี่ฮะ ก่อนหลวงตาจะเดินธุดงค์มาถึงครับผมก็ให้ดูบรรยากาศ ตรงหน้าวัดแสงจันทร์ก่อน ใกล้แล้วหลวงตาใกล้แล้ว จ้าสวัสดีจ้า สาธุแทนด้วยนะสาธุสาธุ สาธุครับ นั่งรอนั่งรอ บรรยากาศนะฮะบรรยากาศก่อนที่หลวงตาจะเดินธุดงค์มาถึงครับ ตอนนี้ก็ 7:54 ฮะวันนี้หลวงตาออกจาก โรงเรียนนะครับโรงเรียน หนองแวงมนก็ประมาณ 7 โมง 7:30ครับ แล้วเราจะเดินไปตามถนนนี่ยาวเป็นกิโลนะผมมาตัดครึ่งทางแล้วนะจอดรถครึ่งทางแต่ว่าที่จะไปข้างหน้าอีกยังไม่ได้ไป มองเห็นแต่ไกลๆอ่ะ
หอดไปแล้วเนาะ
โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว จะ <laughs> ใกล้จะถึงแล้วหลวงตาใกล้จะถึงแล้ว คนไหนไม่มีแมส ใส่แมสด้วยนะครับพี่ใส่แมสด้วยนะพี่นะ
แมสด้วยนะคะ
ใส่แมสด้วยใส่แมสด้วยโควิดดุกับพี่จ๋า
ใส่แมสด้วย
คนเยอะๆก็ต้องใส่แมสนะ บรรยากาศครับก่อนที่หลวงตาบุญชื่นจะเดินธุดงค์มาถึง ตรงหน้าวัดแสงจันทร์ครับ
เห็นคนมากสักเกินไม่เอาออกว่าเอาออกกันนะ
วางให้ตรงเส้นขาวเลย วางให้ตรงเส้นขาวเลย
เพิ่นมากนั่นก็ใครขยับอีกใกล้รถ
โอเคครับประมาณนี้ครับหน้าวัดแสงจันทร์ครับ